เช้าวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมด้วยทีมงานประกอบด้วย นายสัตวแพทย์ วิสิต อาศัยธรรมกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์วิจัย องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย นายวัฒนาพันธ์ วัฒนศักดิ์ ผู้ประสานงานจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ นายสัตวแพทย์ สุเมธ กมลนรนาถ อดีตรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ และบุคลากรให้การต้อนรับผู้บริหาร ทีมสัตวแพทย์ เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ ประเทศศรีลังกา ที่ดูแลรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ ระหว่างรักษาอยู่ที่สวนสัตว์เดฮิวาลา ตลอดจนถึงการจัดการส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมารักษาที่ประเทศไทยที่ผ่านมา โดยการนี้นายวุฒิชัยและทีมงานได้นำชมภารกิจงานภายในสวนสัตว์เชียงใหม่อีกด้วย บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นระหว่างทีมงานไทยและศรีลังกา สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินา รายงาน